เช้านี้อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย ไม่มีเวลาบันทึกภาพเลยนะครับเดี๋ยวโชว์หน่อยดิ
จัดการเองนะ
ได้เดี๋ยว โอ้ยยกไม่ขึ้น สองคน โอ้โห
โคตรไปเว้ย
พี่บิ๊ก10 โล10 โลเก็บ
โคตรเหนื่อย
ใช้เอ็น8 ปอนด์นะครับใช้เอ็น8 ปอนด์
แกต้องหาที่ไว้ นี่ไม่ได้สลิไม่ชอบปีกนะเสร็จเลย
ไม่ชอบปีกใช่ ตัวที่3นะครับไซส์ก็ประมาณ เกือบโล เฮีย นิดนึง อย่าพูดสิ ได้แล้ว1 แต้มครับย้ายหมายใหม่ครับ ไซส์กำลังสวยเลยเกือบ2 โล โอเคนะครับวันนี้เราก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ได้ ยังไม่จบแต่ว่าเราสรุป2ตัวเนี่ยวันนี้ได้นวลจานตัวหนึ่งแล้วก็พงไซส์ประมาณ2 โลกว่าตัวนึงนะครับโอ้โหนี่มาแล้วครับนี่สุดยอดพี่ ประมาณน่าจะเป็นไซส์7ไซส์8 7ขึ้นครับ7 up ก็โอเคนะครับ7 up ขณะนี้คุณโดนฝนล้อมไปหมดแล้ว ยังไงก็ไม่รอดนะครับ หนึ่งแต้มแล้วนะครับฝนตกแป้งเปียกแล้วกู เดี๋ยวกางร่มก่อนกางร่มก่อน ปิดไว้แป๊บนึง ชึบครับ ใจเย็นๆนะครับ เฮ้ย ไป เป็นเรื่องปกตินะครับของฟ้าฝน ไอ้ยะ เดี๋ยว น่าจะตากัน หนึ่งตัวนะครับในวันที่ฝนพรำนะครับกว่าจะได้มาแต่ละตัวนะครับโอ้สุดแสนรันทดมากมายเลยครับสู้ต่อครับลุยต่อ หนึ่งแต้มแล้วนะครับ สองแต้มวันนี้ไม่แพ้นะครับกระพงนะครับสองแต้มแล้วนะครับดุกทะเลตัวนึงโอเคนะครับ หวาหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะครับ ฮ่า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  คิโมที่เป๋ง หลันทดหน่อยนะครับ แต้มที่สี่แล้วครับตัวที่สี่แล้ว กระพงสามดุกเลหนึ่งนะครับเรื่อยๆนะครับสบายๆสไตล์ตะเปียกนะครับ ยาวๆ <laughs> จริงๆอ่ะต้องให้เขาได้สักตัวสองตัวนี่แหละถ้าไม่งั้นเขาขอ ลากขึ้นมา หนึ่งแต้มครับของเฮลิปนิน โอเคนะ ปลดเองไปละ
เราไม่เอาก็ได้
มันเล่นจนวัดจนคันหักนะครับโดนกิ่งไม้ <laughs> ยอมตัวนี่ยอมเสียคันไปหนึ่งคันเลย สุดยอดนะครับ อารมณ์มากอารมณ์ดี หักเฮียหักไม่เป็นไร ซื้อใหม่ แต้มที่สี่แล้วนะครับ ทิ้งห่างเฮียหลีปนินไปสองแต้มแล้วเขากำลังตามอยู่ <laughs> บอกแล้ว คันหักก็กินครับ5 แต้มแล้วนะครับยาวไปครับ วันนี้เป็นวันของเรา Happy Birthday to you นะครับ โอเคนะครับแต้มที่เราไหร่ไม่รู้ไม่ได้นับแล้วรู้สึกว่า happy ครับ เปล่าผมพูดคนเดียว <laughs> ก็ตามภาษานะคนตกปลา <laughs> แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้แต้มที่6แต้มที่7แล้วมั้ง เรื่อยเรื่อยนะครับสบายสบาย นะ อะไรเฮียอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาผมตกใจเฮียอย่ามาพูดดิ เรื่อยๆนะครับ โอ้ย มันทด ไหนว่า ครีม เรามีครีมกันแดด เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่อยากนับแต้มละ เฮ้ยเล่นขี้โคลนเป็นเด็กไปได้โอ้โหเฮียแหม อะไรเนี่ย ทำไมเล่นขี้โคลนเป็นเด็กเลย โอ้โหเขาฮอตมากครับ โอ้โหได้อีกละ กำลังจะตีตื้นขึ้นมามั้งเนี่ย
นี่ตื้นอ่ะทะลุแล้วอ่ะ
ยางผมยังนำอยู่เฮีย
เท่าไหร่
ผมน่าจะ7-8
โอ้โห78แล้วเหรอ
ใช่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  ยังเรื่อยๆอยู่นะครับ ยังต่อเนื่องยังต่อเนื่อง ว่าแล้วมาทำไมทุ่นมันลอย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 วะ <laughs> อู้อย่าดิ้นอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น โอเคนะครับสวยงามตามท้องเรื่อง น่าจะ10 กว่าตัวได้แล้วนะครับ ยังยาวไปครับเรื่อยๆสบายสบายก็ได้หลายตัวอยู่นะครับไซส์โอเคกำลังสวยเลย ไซส์น่าจะประมาณสัก ตึบตึบ โอเคนะครับโอ้โห โอเคนะไซส์ประมาณสัก5-6 โลได้นะ ถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน โอเคนะครับพอได้นะครับสำหรับแซมสามแมตช์ที่3นะครับน่าจะประมาณสัก4-5 โลได้อยู่5-6 โลประมาณนั้น แต้มแรกประเดิมด้วยประมาณสัก5-6 โลนะครับ เดี๋ยวจะไปฝากพี่สาวที่บ้านที่อุทัยนะครับ อยากให้พี่สาวได้กินนะครับแต้มแรกนะครับสุดยอด ต้องโชว์นะ แต้มที่2นะครับตีเบ็ดทิ้งไว้ไกลหน่อยนะครับต้องวิ่งไปอัดตะไกลเลยไม่ทันได้หันกล้องไปแต้มที่2แล้วนะครับ <laughs> กล้องวิ่งตามไม่ค่อยทันนะครับวันนี้กล้องไม่ค่อยจะทำงานแล้วก็เลยกล้องตามไม่ทันนี่แต้มที่3แล้วนะครับแมตช์ที่3นะครับสำหรับตกกระพงที่แหลมฟ้าผ่าแถววัดขุนสมุทรจีนครับ4แต้มนะครับบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นครับ ตัวแรกก็น่าจะประมาณสัก 4-5 โลได้ตัวที่2ก็ประมาณ 3-4 โลก็ไซส์โลกว่า2ตัวนะ ตีสเปซสปาก่อนนะครับยังไม่ทันได้สวัสดีกันก่อนเลย มาทักทายแล้วไซส์ประมาณครึ่งโล ก็ทักทายไปก่อนนะครับ1แต้ม <laughs> ละทดละทดละทด โดนแล้วโดนแล้ว เชื่อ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  แต้มที่2แล้วนะครับ โลกว่า โอเคครับ แต้มที่2แต้มที่2แต้มที่3นะครับ ไซส์ประมาณโลครึ่ง ยาวครับยาว กินแล้วครับแต้มแรก เดี๋ยวนะ แต้มแรกครับเห็นป่ะเอามาแล้ว อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อเอาแล้วเห็นป่ะ นี่แวบ เป็นไง ก็โอเคนะครับ ไซส์เล็กๆกำลังทอดอย่างสวยงามตาม ท้องเรื่อง โอเคนะประมาณครึ่งโลได้เนาะ ประมาณครึ่งโลนะครับ แต้มที่2แล้วครับ ก็ในวันฟ้าปิดนะครับก็ยังโอเคอยู่แต้มที่2นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะล้างอยู่ที่2แต้มนะครับก็โอเคครับ2แต้มก็ยังดี สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับกลับก่อนนะครับ เย็นละ5 โมงแล้วขอกลับบ้านก่อนนะครับ